ก่อนเริ่มคลิปนะน้องก็จะเห็นว่าไอ้คนที่ชื่อว่าโค้ดสี่ทางซ้ายมือของของตัวละครพี่ตรงนี้นะไอ้เฮียเนี่ยไอ้เด็กคนเนี้ยมันเป็นเด็กขี้โกง ไอ้เด็กพ่อไม่สั่งสอนเด็กแม่ไม่เลี้ยงดู มันใช้สูตรโกงในการเล่นเกม Payday สองนะเพราะงั้นพี่ก็ขอบอกไว้เลยว่าพี่เกลียดไอ้เด็กคนนี้มากอย่าให้ได้เจออีกแล้วกัน และพี่ก็ขอฝากเตือนน้องๆนะใครที่ใช้สูตรโกงใครที่เล่นโกงอยู่ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตามขอให้เลิกซะนะครับมันไม่ดีหรอกนะโอเคเชิญชมคลิปกันต่อเลย เดี๋ยวกูไปกับมึงแล้วกันโอเค
อือหือ
นะด่านที่สองน้องๆก็เป็นด่านที่เราไปเทรดเม็ดนะซึ่งถ้าเราถ้าเรามีไอมีเม็ดครบสาม สามใบมียาครบสามใบก็จะได้ตัวตัวข้อมูลมาเลยอ่า
อืม
ซึ่งบางอันที่อาจจะโดน backstab คือโดนพวกนี้มันโกงก็ได้ก็ต้องลุ้นเอาอีกทีนึงอ่าแต่ถ้าเกิดว่าแต่ถ้าเกิดว่ากระเป๋าไม่ครบไม่ก็ไม่เป็นไร
หักหลัง หรือบางที หรือบางที ยังไม่ได้เริ่มเกมก็แอสเซาเลย
อ่าฮะ
อันนี้น่ากลัว
เอออะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีถ้าหากว่าอะไรนะถ้าหากว่าว่ามีไม่ครบก็ได้อะไรเงี้ยอ่ะก็ดูอีกทีหนึ่งว่ากันไป
ถ้ามีไม่ครบก็ห้าสิบห้าสิบ
อืมใช่ ซึ่งการที่เราไม่มีข้อมูลจะทำอะไรได้คือตอนสุดท้ายเราเราจะเรา
Hox H U D initialized.
วันสุดท้ายเราจะจะปลดระเบิดไม่ได้เออพูดงี้นั่นแหละ
โอซีโฟไม่ได้
ใช่
ปะ
ไปพร้อม
ช้า
อย่าช้า เทรซัมเม็ด
เออเออในเนื้อเรื่องเนี้ยในในตามเนื้อเรื่องเบนมันเคยพูดไว้ว่า จริงๆแล้วอ่ะแก๊งเนี้ย เป็นแก๊งที่เฮกเตอร์อ่ะคนที่เป็นคนว่าจ้างเราไม่อยากยุ่ง
เอา
ไอ้
ตำรวจมาเว้ยตำรวจมาเว้ย
ตำรวจมาก็โยนเอ็ดกลับเข้ารถสิครับรออะไรอ่ะ
ไปเลยงั้นกูเข้าเข้านี่ก่อนแล้วกัน
แยกย้ายเลย
แยกย้ายเลย
เฮียพูดถึงเอ็กเอาเอ็กเอาเลย
ชิบหายตำรวจมา <laughs> น้องชิบหายแล้วนี่แหละที่เขาบอกว่าซวยจริงๆนี่แหละตำรวจแม่งมาตอนนี้เลย ตำรวจแม่งมาตอนนี้ไม่มีไม่มีว่ะ
มี safe อยู่ตรงนี้
ตรงไหนอยู่ฝั่งมึงใช่ไหมโอเคเดี๋ยวกูไป
ใช่หาตรงนู้นไปก่อนหาตรงนู้นไปก่อนหาสองตึกนั้นไปก่อนเพราะสองตึกนั้นมันไปด้วยกันได้
โอเค
เดี๋ยวเองก็เห็นตำแหน่งสว่านแหละเพราะว่าเองเป็นเทคใช่ไหมล่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่เองวางไว้ก่อนเลยเดี๋ยวกูวิ่งไป ไม่เจอว่ะ
ดูดีๆนะดูดีๆนะในห้องน้ำก็ได้นะ
ไม่มีอ่ะห้องน้ำปิดไว้ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วโอ้ยนี่ไงปะโท
ก็เหลือ
แปะไว้ก็ไม่บอก
สองตู้เหรอ
อ่ะฮะนี่ตู้ตู้ตู้ครึ่งตู้ครึ่งตัว
ลองดูดิ
นั่นแหละกูระเบิดแล้วเนี่ย
รอ ไอ้บีบีมีเยี่ยม
มีทองว่ะนี่แม่งสัตว์
ได้ไหม
เก็บไม่ได้ด้วยทองไอ้เหี้ย
เฮียด่านแรดนี่แม่งบั๊กจริงๆเลย
บักสัตว์สัตว์
ทองบั๊ก น่าจะตู้นี้แหละน่าจะได้ละแป๊บหนึ่ง
เอ่อ อ่าฮะ
ได้แล้ววิ่งเลย
ได้ใช่ไหม ไปแล้ว กลับบ้านแล้วตำรวจมาแล้ว น้องเอ้ยจังหวะนี้งานยุ่งแล้วตำรวจแม่งรู้เราขโมยยามเราไปคุกแม่งเม็ดมา กูกลับบ้านแล้ว
โอ้ยโคเกอร์สองตัวถอยก่อน
อะไร
โคเกอร์สองตัวแม่งขึ้นมาพร้อมกันเมื่อกี้นี้
กูเจอ taser เนี่ย
เชี่ย
เฮ้ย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 อยาอยาโฮเกอร์ยาโฮเกอร์ยา โฮเกอร์ซับโฮเกอร์ซับ มาเลยเร็ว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 
โอเด็กอยู่ที่รถนะ
โอ้ยโอ้ย เพน โค้ดโค้ดระวังโค้ดน้องโค้ดระวังน้องโค้ด พี่เอาใจช่วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่เอาใจช่วยอยู่น้องน้องเอ้ย น้องเอ้ยพี่ตูดแหกแล้วตอนนี้
เร็ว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  snipe มาแล้ว
ตำรวจสอยตูดพี่แล้วเรียบร้อย
เย้
<laughs> เรียบร้อย escape ด้วยโอ้เอาแล้วมึงเอ้ย
มันละ
escape ด้วย
ลาก่อย
ซึ่งไอ้การ escape ของด่านนี้จะเกิดจะสุ่มนะเนาะว่าสุ่มว่าจะเกิดบ้างไม่เกิดบ้างก็ลุ้นเอานะซึ่งก็มันดีเหมือนกันบางทีมั้ง
ใช่ โอเวอร์พาร์ทอะโฮกันยาว
เออใช่ อยากได้ parking อาจจะไปเร็วๆ
อือฮึ
โอ้พาร์ทอ่ะ
อืม
สวยแล้วแม่ง เชงเบย
แต่เราไม่มีของเออเรามีนี่หว่าเรามีเม็ดสามใบที่ต้องเอาหนี
ใช่ กอ sentry ขึ้นก่อนแล้วกันนะทางนั้น ไม่เป็นไรเขาเอา ซี โฟ ไว้ก็ได้ไม่เป็นไรกูเอา sentry เพราะกูถนัด กูเป็นสายวาง sentry อยู่แล้ว วางไว้ทีไรแม่งตายเป็นเบื่อ
อ่ะ sentry สามป้อมลองดู
อือฮึ
แหมถ้า sentry มันอัปเกรดด้วยกันได้ก็ดีนะ
นั่นดิ
อืม
น่าจะเอาเอากระสุนโยนให้กันได้อะไรเอากระสุนโยนใส่ sentry ให้ sentry ให้กันได้อะไรเงี้ย
อือฮึ
แบบว่าเผื่อแบบมึงไม่ได้ใช้กระสุนมึงเอามาให้กูดีกว่าอะไรเงี้ยใส่ sentry ให้ กูไปเลยดีกว่า
Hox H U D initialized.
ก็เดี๋ยวหวังว่าเขาจะอัปเดตต่อไปแล้วกัน
ใครจะล้มก่อนไหมวะ
นะว่ากันไป
กู
ค่ะเอาพี่ เอาพี่ขอเขาอ่อนนะพี่
ล้มก่อนเลย
ไหวไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน ตำรวจแม่งมาเพียบเลยตำรวจครับนั่งลงครับ
รอช้าอยู่ใหญ่วิ่งสิครับวิ่ง น่าจะเป็นฮอชัวร์
อือฮึ ก็ขึ้นข้างบนเหมือนเดิมอ่ะขึ้นข้างบนไว้ก่อนอ่ะที่เดิมตรงเนี้ยดีสุดละ
เออ Taser นี่มาตั้งแต่ต้นเกมอีกนะ
Just keep the loot safe
โอ้โห พลิกไปพลิกไป
อ๋อโค้ดซีพิกเร็วกว่าไหวโค้ดซีพิกไป
เฮ้ยเดี๋ยวเขามี skill พลิกล็อกเหรอ
อือฮึ เก้าวิอ่ะ
เดี๋ยว
ปล่อยไป บอกว่าน้องคงไม่โกงพี่นะน้องอย่าโกหกพี่นะบอกตรงอันนี้พี่ถือว่าถ้าน้องได้ดูคลิปพี่น้องก็ พี่ไม่ว่านะถ้าน้องจะพี่ไม่ว่านะคือว่าน้องจะเล่นยังไงก็เล่นกับพี่ได้แต่ว่าขอร้องว่าอย่าโกงพี่ขอร้อง อันนี้พี่ขอเลย พี่กลัวพี่กลัวกลัวเวลาเจอน้องโกงมาเนี่ยพี่ไม่อยากเล่นด้วยอะอะไรเงี้ย โอเค ยิงกันละ เพราะจริงๆพี่ก็สงสัยเหมือนกันนะบางทีน้องมี skill หลายอย่างหลายคือมันมีมันมีพวกโปรแบบว่า up skill ได้หลายๆอย่างพร้อมกันซึ่งมันก็โกงกันน้องพี่ไม่ชอบนะบอกไว้ก่อน
ถือว่าโกง
โกงมันก็ไม่สนุกดิมันทุกอย่างได้หมดแล้วอ่ะเหมือนกับเป็นคุณชายมาอะไรเงี้ย
อืม คนอื่นเขาเล่นในในในจุดที่มีแบบข้อจำกัดอ่ะเขาแบบใช้ความพยายามมากกว่า
เฮ้ยเราเป็นโจรนะเว้ย ใช่
ทำไมทำไมคนอื่นเขายังเล่นได้เลยแถมเล่นเก่งซะด้วยสิ
อ่าฮะ ถ้าน้องโค้ดซีถ้าน้องโค้ดซีนะถ้าเกิดน้องมาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้รู้ไว้นะว่าพี่ไม่รู้นะว่าน้องโกหกไม่โกงแต่ว่าถ้าพี่รู้ว่าน้องโกงพี่จะโกรธน้องไปทั้งชีวิต
แล้วทำไมเราถึงจะทำไม่ได้บ้างอ่ะ
แค่นั้นแหละน้องรู้จำเอาไว้
แอนนะ ไม่จะไม่มีวันได้มาเล่นด้วยกันอีกแล้วแน่นอน
ใช่ ไว้บอกอย่างบอกให้บอกอย่าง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 ซื่อสัตย์เพราะพี่เพราะว่าพี่เห็นน้องบอกว่าน้องก็เกลียดการโกงเหมือนกันพี่เลยเชื่อนะว่าน้องจะไม่โกง
ถ้าถ้าทำคือ
แต่น้องเขาก็สาย Ghost ใช่ปะน้องเขาก็เส้นสาย Ghost ปะ
ทำแผนผักยังโหดน้อยกว่า โกงในเกมอีก
อ่าฮะน้องเล่นสาย Ghost ปะหรือเล่นสายอะไรวะ
เห็นเขาบอกว่าเล่นสาย Enforcer
Enforcer มันมี pick lock ด้วยวะ
เอ้ยไม่ Enforcer เล่น Mastermind
อ๋อ แต่มี pick lock ไปว่า
แต่เห็นว่ามีกระสุนเปล่าวะสองใบ
up สาย Ghost ไปด้วยไปว่าเป็น mastermind Ghost แชะ อื้อหงายเงิบไป แม่มาแล้วกันด่านนี้สนุกสนานเรื่องมึงทีนี้
อันนี้มืดไปหน่อยวะยิงไม่โดน
<laughs> แปะ ซี โฟร์ เล่นแล้วตอนนี้ ซี โฟร์ กูไม่ค่อยได้ใช้หรอก
โลยิงไป
แปะไว้ เฮ้ยใครโดน taser
ใครโดน
ใครโดน taser
เขาอยู่ข้างล่างว่ะต้องวิ่งลงไปช่วยแป๊บนึง
อยู่ไหนอะ ยังไม่เห็นอ๋ออยู่ข้างล่างนู่นเลยเหรอ <laughs> ชิบหายแล้วนั่นไง ไม่บีบีแม่งสวยอยู่คนเดียวว่าตอนนี้กูสงสัยมากเลย แปะไว้ให้กันขึ้นมาขึ้นมาขึ้น อ้าวงบนู้นศัตรูปะโถเห็นหน้าเหี้ยมๆ
นั่นแหละเก็บกระสุนเสร็จแล้วถอย
ไหวละ ขึ้นไปรอที่เดิมดีกว่า กูไม่ขอยุ่งแล้วกันจังหวะนี้
จริงๆจุดนี้มันมันไอตรงด้านล่างอะศัตรูมันจะขึ้นมาเรื่อยๆด้วยเหมือนกัน
อ่าฮะ มาอีกหนึ่งนาทีครับ chopper จะมาครับหมายถึงฮอนะ chopper ที่ว่า
ที่ แต่พอมาจากไหนไม่รู้
ใครแม่งยิงกูเฮ้ย เออ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เออหลายเออแล้วเนี่ย ฮีทเหลือเกินอืม taser แดกไป
โอ้ยยิงไม่ถึง
เรียบร้อยแดกไป
โลยิงไม่โดนว่ะ
ฮะ
โดนแหละ
เย่
โดนหัวด้วยสองตัว
เย่ หล่อเนาะ
ลาก่อย
ลาก่อย
สามวิ
สามสิบวิครับท่านผู้ชมทั้งหลาย ตอนนี้กูตัดตัดตัดรั้วเล่นไป ตัดรั้วเล่น
รั้วตรงนี้ตัดได้
แล้วก็รั้วเดิมจากในฉากอื่นนะเออ object เดิมๆ
เขา reuse object ไง
reuse object ไป ten second
สิบวิตรงไหนวะตรงฝั่งโน้น
นู้นอ่ะ โอ้ยฮอมาไกล
ฝั่งโน้น
ฮอแม่งมาไกลทีเดียว
<laughs>
แล้วมึงจะโดนทำไม
ล่วง
ปัดโท มา skill parkour พี่สูงน้องไม่ต้องห่วงดูซาน parkour พี่ซะก่อน
วิ่งผ่านเฮ้ยโดนโดน
ป๊าบนี่ไม่มีเสียเลือด
taser อ้า taser
ไม่รู้อ่ะจังหวะนี้กูเอาตัวรอดเป็นยอดดี เฮ้ยเจอโล่เว้ยช่วยกูด้วย โอ้ยกบปลาแปะใส่พื้นแม่งเลยเนี่ยมึงเข้ามาดิ เร็วมาเร็ว มาเร็ว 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 เออนั่นแหละ <laughs> ลุ้นชิบหายเลย แล้วผ่านไปอีกวันนะน้องนะ Escape ผ่านไป
วันสุดท้ายละ
วันสุดท้ายวันสุดท้ายที่ต้องระวังนะน้องคือเผื่อมีน้องๆหลายคนที่เล่นก็พี่ก็เจอบางคนเล่นแล้วแบบเข้าไปเก็บเงินแล้วก็เดินไปเลยก็มีบ้างนะพ่อนขอบอกไว้เลยถ้าไม่มั่นใจอย่าขึ้นบนรถเพราะว่าให้คนอื่นเขาทำดีกว่าเพราะมันต้องเก็บเงินแล้วก็กดระเบิดอ่า
Maybe they have a deal, maybe they don't. Frankly, I don't give a crap whether they're renditioning them or whatever.
ผมว่าคงจะไม่มีใครขึ้นไปเก็บเงินแล้วกลับอีกนะ ห่วงห่วงบอกตรงห่วงตรงนี้แหละ <laughs> นั่นแหละ ไม่แล้วแต่เราอะไรก็ได้แล้วแต่ตามสบายยังไงก็กูก็มี sentry ของกูอยู่แล้วกูโหด sentry อยู่แล้วไม่ต้องห่วง
อืม ไป
ไปพร้อม
ดี
ด่านแรดไม่ยาก ซึ่งด่านแรดเป็นด่านที่ได้เงินเงินง่ายมากแล้วก็เล่นเล่นง่ายแล้วก็ได้เงินง่ายมากนะแนะนำถ้าเกิดใครอยากจะได้เงินเยอะๆ
ด่านแรกด่านแรกจะนานแค่วันแรกแค่นั้นแหละตอนคุก
Hoxhud initialized.
ก็จริงๆก็มีบางคนที่เขาแนะนำว่าให้ระเบิดไปเลยแล้วก็กลับเลยนะแล้วเสร็จแล้วก็วันที่สองอ่ะให้วิ่งรีบวิ่งไปเอาไปไปเอา ซี โฟร์ ไปแปะเลยก็ได้ก็ได้นะเหมือนกันนะ Get on the ground
แต่ใช้ไม่ได้กับเดดวิดนะจ๊ะ
Get on the ground now จับไปหนึ่งคน Get on the ground now
เพราะเดด เพราะเพราะว่าเดดวิดอ่ะถ้าเราระเบิดแลบใช่ไหมมันจะเบิดทั้งไอ้ระเบิดทั้งแมปเลย
อ๋อ Get on the ground now bitch Move bitch get out the way get out the way bitch get out the way move bitch get out the way ใครแม่งยิงกูเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ก็แหม sentry เอาไว้นี่ครับ
อ่าด่านนี้มันมีมันมีเป็น Easter egg ภายในเกมอยู่อย่างหนึ่งคือ
อ่าฮะ
เนี่ยถ้ามองไปฝั่งฝั่งที่กูหันไปอยู่ชอบเห็นปะ
ไหนอ๋ออ่าฮะ
อ่ะฮะเองจะเห็นโรงงานใน Watch Dogs
โอ้ โอ้
<laughs>
โอ้นี่นี่เอง
อ่า
กูคิดว่าตัวนี้มันคือด่านอันนั้นสิอีกด่านที่อะไรนะที่เราเราด่านภาคแรกก็เปล่า
กินบิดด่านแรก
เออ The Bit ป่ะ ไม่ใช่มั้งเนาะ
ไม่ไม่น่าใช่กินบิดเพราะกินบิดตอนนั้นเฮ้ยใช่ปะวะ
นั่นแหละกูกลัวว่าจะใช้กินบิดอ่ะกูว่า ดูจากลักษณะ
เพราะว่าเพราะว่า ตอนนั้นไอ้สะพานมันยังสร้างไม่เสร็จใช่ไหม
อื้อขอยืด ใช่อันนี้สร้างเสร็จแล้วไง
สะพาน เดียวกันปะวะ
We got a shield โอ้สี่ตัวมี taser ด้วยโอ้โห ใจเย็นท่านทั้งหลายได้ทุกคนท่านทั้งหลาย
โค เทสโก้โคจริงๆเคย
ซัดเลยเพื่อนซัดเลยเพื่อนทั้งหลายท่านทั้งหลายซัดเลย
อย่ารอช้า
โล่ครับกูยิงไม่ได้ครับยิงหน่อยโดเซอร์แม่งมาแล้วครับ
รออะไรอยู่ครับ
เสร็จแล้ววะ
รอให้เขาปรบมือเหรอฮะ ยิงสิฮะ
เออเฮ้ยบีบีมึงกลับมา มึงไปไกลเกินไปแล้ว
โหด
มึงล้มมันกูไม่ช่วยนะเว้ยบอกไว้ก่อน
โหดนะ เฮ้ย
ยิงโตเซอร์ตรงนี้แหละระยะไกลอุ้ยอุ้ย เยอะซะเหลือเกิน เอ้ากระสุนหมดชิบหายแล้ว สุนเบิร์ดกูกลับกูกลับมาขนของแล้วทั้งนั้น
บี บี เอา ซี โฟ มาโอเค ไม่เป็นไร
สุนเบิร์ดขับสุนเบิร์ด สุนเบิร์ดขับสุนเบิร์ด
เยี่ยซีโฟทุกกล่องเลยเว้ย
อะไรเงินทุกกล่องเลยเหรอ
เออเงิน ซี โฟ ในเงินทุกกล่องเลย
เย่เขารักเงินเขาว่างั้นแหละ ไม่แหละครับเจอ sentry กูแน่นอน
แม่งเอซาเมโดซาแม่งห่วงเงินไง
วิ่งมาเจอเจอ sentry กูแน่นอนครับบอกไว้ก่อน มีเกาะอาชิวเอาระเบิดไป ตูม ตูมครับงานนี้อย่าหลบแต่ว่าเรียกอย่าหลบ โหเงินเยอะมากครับน้องดูดิดูกระเป๋าดิ
ไปสุดท้ายละเรียบร้อยตั้งหลังมากันแล้วโว้ย
เร็ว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 
มากันเยอะด้วยพร้อม taser
Taser stay back หัวแตกไป Got the taser move it อ่ะ อ่ะ
ล้ม
อ่ะอ่ะหัวแตก
มูฟเลย
โอเค เพราะกระสุนปืนกูหมดแล้วไม่ต้องถามไม่ต้องบอกไม่มันไม่ต้องสั่งกูหรอกกระสุนปืนกูหมดแล้วกูพร้อมไปมืดๆนี้
ได้ซื้อเอ็ดไพลอตมา ซื้อนี่หว่า
อะไร
เอ็ดไพลอต
ซื้อดิใครจะไม่ซื้อบ้า
ชอบลืมนี่กูอะ
เอาไป เอาไปเลยตัง ใบละแสนนะน้องได้เกือบยี่สิบกว่าใบอะสิบยี่สิบกว่าใบอะเยอะมาก
สี่สิบสี่
เฮ้ยตังตกไปเมื่อกี้ ตกใจ
ตกเหรอ
ไม่รู้
ตกได้นะ
อ่าฮะ
โอเค
เซนที่กูหมดแล้วหนึ่งใบโอ้กูกลับแล้ว
นิ่งครับ อย่ารอช้าครับ
อื้อ ระวังโอ้โหชิวมากระโดดขึ้นรถโอ้โหพาครัวพาครัวเอามึงล้มกูชิบหายแล้ว
อู้ลมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตายตอนนี้สิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตายตายหมดมันก็ไม่ดีนะตัวเธอรีบมาเร็ว โดนล้อมแล้วเนี่ย
หึ
อย่าเพิ่งล้มดิตอนนี้กูตกใจ
ขออีกหนึ่งตัว
กูห่วงชีวิตกูตอนนี้บอกไว้ก่อนวิ่งมาก่อนเพื่อนนี่กูตายก่อนตลอด หมดแล้วเนี่ยกระสุนปืนกูเนี่ย เย้ผ่าน <laughs> โอ้สุดยอด ได้ตามน้องดูแบ็กลูดได้หกล้านอ่ะเย็ดเข้ สุดยอดตังอย่างเยอะ
แดม taser
Taser แม่งโคตรเยอะ โดเซอร์แม่งโคตรเยอะ ได้คนละได้ล้านหนึ่งอ่ะน้อง Speedy Cat ล้านหนึ่งอ่ะตังขึ้นเรื่อยๆบอกไว้ก่อน ไม่หมดง่ายๆเราตังบอกแล้ว ฮะ ค่าประสบการณ์ก็ได้มันสามแสนสี่แสนอืมฮึเยี่ยม
แม่งไอ้ค่าประสบการณ์ด่านเนี้ยไม่น้อยนะ
อ่าฮะ
แต่ก็ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเงินอ่ะได้เยอะ
ไม่เยอะมาก แต่ได้เงินเยอะใช่ถือว่าได้เงินเยอะในด่านสามวันอือฮึ
ถือว่า ใช่ เยอะพอๆ Firestarter เผลอๆเยอะกว่าด้วย
อือฮึ Firestarter มันสุ่มได้ไงหลักๆอ่ะ
ใช่
พลาดหน้ากากไปมึงอะ เอาได้เหมือนเดิมโอ้
ก็ไม่พลาดว่ะ
กูก็จะเอานี่เดิมช่างมันเถอะหน้ากากกากกันนึง
โอ้โห อืมพอกันแหละ
อืมนั่นแหละพอๆกันแหละพวกเราอะ
ตากอย
เกมแม่งนิสัย
อ่าโอเค
อือฮึ
สำหรับวันนี้
อืมพอละ
ถือว่าจบไปอย่างเรียบร้อย
โอเคก็อย่าลืมชอบก็ like subscribe ให้เป็นเช่นเคยนะน้องก็พี่คงไม่ได้อย่างที่ว่าแหละพี่บางทีคลิปพี่ไม่ได้พูดเพราะว่าพี่เล่นไปเรื่อยๆไงแล้วค่อยมันตัดสุดท้ายมันก็โอเค
ใช่
นะอย่างที่ว่า
เราเล่นบางทีเรื่อยๆมาก
ใช่ นะโอเคจบกันไป part นี้แล้วกันนะก็เจอกัน part หน้าสวัสดีครับผมเย้ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Game Store for Gamer Steam MTS Game LOLstream Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ